สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มกนกนภาคงหมวกนะคะ มาทำจมูกกับคุณหมอวรรณาค่ะ จมูกเก่ามันไม่สวยค่ะ อยากสวย อยากได้โด่งๆ พุ่งๆ slope ปลายพุ่งอะค่ะ จมูกเดิมมันใหญ่แกนมันใหญ่ ทรงมันไม่สวย พอดีมาปรึกษาคุณหมอวรรณา แล้วคุณหมอบอกว่าสวยได้อีก พุ่งได้อีก ก็เลยใจชื้นขึ้นมาก็เลยอยากทำก็เลยตัดสินใจทำเลย พี่บุ๋มเป็นแฟนคลับของโรงพยาบาลเลอลักษณ์พี่บุ๋มทำตาทำหน้าอกเป็นลูกค้าของโรงพยาบาลเลอลักษณ์อยู่แล้วค่ะ ประทับใจก็เลยอยากกลับมาเลือกใช้บริการที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่บุ๋มเห็นไลฟ์สดนะคะ เห็นเขาทำออกมาแล้วก็สวยทุกคนเลยจะไปทำบ้างจะได้สวยเหมือนเขาค่ะ ก็มั่นใจว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะต้องสวยจะต้องปังก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะมาทำกับโรงพยาบาลเลอลักษณ์รอติดตามดูว่าบุ๋มจะสวยจะปังเหมือนอย่างที่ใจคิดไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้มาตรวจทำจมูกครบ 3 เดือนค่ะ หลังจากทำไป 3 เดือนนะคะ ของพี่บุ๋มก็ปกติทุกอย่างค่ะ หลังการทำก็คือจมูกสวยขึ้นถูกใจค่ะ ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจค่ะ พี่บุ๋มเลือกไม่ผิดเลยค่ะ ที่เลือกมาที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ก่อนหน้านี้พี่บุ๋มจมูกใหญ่ จมูกโตเหมือนสิงโต พี่บุ๋มก็เลยตัดสินใจทำ OPEN กับคุณหมอวรรณาใช้ซี่โครงพี่บุ๋มเองค่ะ เลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์เพราะว่าโรงพยาบาลเขามีชื่อเสียง แล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางที่เก่งๆหลายท่านค่ะ ประทับใจทุกอย่างค่ะ ถูกใจทุกอย่างค่ะ ไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะใช้จมูกใช้ซี่โครงทำมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังตัดสินใจไม่น่ากลัวเลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บไว้ใจได้ค่ะ ไว้ใจที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์สะอาดได้มาตรฐานน้องๆ พนักงานพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ประทับใจค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ คุณหมอวรรณาคุณหมอเป็นคุณหมอที่น่ารัก คุณหมอก็จะให้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่เลือกคุณหมอวรรณา แล้วก็ทำเทคนิคของคุณหมอวรรณาคือทำจมูก OPEN รู้อย่างนี้พี่บุ๋มทำตั้งนานแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องแก้ 3-4 รอบ